วันนี้เรามีออเดอร์ขนมกันนะคะ ลูกค้าสั่งไปทำบุญเพลมีทั้งหมด2ท่านเลยนะคะ รับไว้ทั้ง2ท่านเลย อันนี้เช้านี้ก็คือประมาณ7โมงกว่าๆนะคะ ก็คือมีป้ามาที่ร้านซึ่งเป็นแม่ของเพื่อนด้วยนะคะ ก็มีแตงโมมาฝากด้วยอ่ะ น่ารักมากๆเลย เป็นแตงโมมาจากจังหวัดอุบลนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่หิ้วมาฝากกัน คุยกับป้าไปสักพักหนึ่งก็ต้องมาเร่งทำขนมต่อนะคะ จะมัวช้าอยู่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าลูกค้ากำหนดไว้ว่าจะมารับตอน8โมง ขนมที่ลูกค้าสั่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนมไข่หงษ์ด้านหลังก็ทอดขนมกันไม่หยุด ส่วนด้านหน้าร้านก็ยังมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันนะ ทำตามออเดอร์ไปด้วย ขายหน้าร้านไปด้วย มันก็จะวุ่นวายดีนะคะทุกคน พอทำขนมทุกอย่างครบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก็เอามาใส่กล่องแปะสติกเกอร์แล้วก็แพ็คให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ถุงแล้วก็ให้พี่ทัศน์ไปส่งนะคะ ลูกค้าวันนี้2คนก็คือลูกค้า1คนมารับเองหน้าร้าน ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือให้ไปส่งที่บ้านนะคะ พี่ทัศน์ก็ไปส่งให้ทันเวลาพอดีเลย